สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี รายการ Moto Custom ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวท่อครับของ Triumph นะฮะ Triumph ตัวรุ่นหม้อน้ำทุกรุ่นนะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นตัว Triumph ตัวรุ่นหม้อลมก็ได้นะครับ สามารถสั่งทำได้หมดตัวนี้นะครับ คือท่อทรงคลาสสิกตัวนี้นะฮะ เขาเรียกว่าท่อทรงบวบนะฮะผม เรียกที่ร้านเลยกัน เพราะเป็นแบรนด์ของ Lowell ที่ร้านนะฮะก็เป็นเหมือนท่อท่อทรงบวบนะครับ แต่ก็ทำทรงเหมือน Triumph รุ่นเก่านะครับ กระดกขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็วิ่งออกด้านหลังนะฮะตัวนี้ทำไปนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นท่อชุด full ใครสนใจที่จะสั่งทำนะครับ ไม่ว่าสั่งตัวรุ่น Triumph ตัวไอคูก็ได้นะครับ หรือว่า Triumph ตัว New ที ร้อยหรือ ที ร้อยยี่สิบ สามารถใส่ด้วยกันได้หมดนะครับ แล้วก็ Street Twin สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ลูกค้าจะจัดทรงใส่กับรถตัวเองเข้าไปนะครับ ผมวันนี้ผมอยากมารีวิวเจ้าตัวท่อตัวนี้อ่ะฮะมาฟังเสียงกันหน่อยว่าท่อตัวนี้ เสียงเป็นยังไง แล้วก็ ดีไหมสมควรที่จะใส่ไหมนะครับ ลืมไปนะครับ ลืมบอกไปว่าท่อทุกใบของเรามีจุกอุดเสียงตรงปลายให้นะครับ หรือ silencer นะครับ ให้ให้ทุกท่านนะฮะสำหรับจะขึ้นเขาใหญ่หรือว่าอะไรพวกนี้สามารถขึ้นได้ปกติเลยนะครับ มาเดี๋ยวดูเสียงท่อกันดีกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เสียงจะเป็นยังไงบ้างของ Lowell ออกทุ้มๆนะฮะ แล้วก็ บอกได้เลย ลั่นชัวร์ครับ ลั่นแน่นอน คอท่อของเรานะครับจะอยู่ที่ไซส์นิ้วหกนะฮะคอท่อของเราเป็นไซส์นิ้วหกแล้วก็ ปลายนะฮะพวกนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งชุดนะครับ แล้วก็มีข้อสำคัญนะครับ คนที่จะใช้ท่อสแตนเลสเนี่ยทุกคนนะครับคอท่อจะดำลักษณะอย่างนี้ถ้าใช้ไปสักระยะหนึ่งแต่ไม่ใช่ดำแล้วทำความสะอาดไม่ได้นะครับ ซื้อน้ำยามาเช็ดได้นะครับ มีน้ำยาตัวเช็ดคอท่อให้กลับมาเป็นเงินเหมือนเดิมอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ บอกได้เลยครับใครซื้อไปใส่นะครับบอกเลยหนักแน่นแน่นอนดุดัน มาเดี๋ยวเรามา test ตอนขี่หน่อยเนาะว่าตอนขี่เป็นยังไงบ้างนะครับมา ครับได้ยินตอนที่แบบว่าอันนี้ไหมครับอ่าตอนที่แบบว่าเราใส่เกียร์สองเกียร์สามไปแล้วแล้วเราแบบบิดคันเร่งไปเสียงแรง torque มาปับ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 เนี่ยแน่นมากนะฮะบอกได้เลย Lowell ครับคุณต้องจัดนะครับ ถ้าคนไหนที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับไม่สมควรที่จะใส่อย่างนี้นะครับสมควรที่จะซื้อเฉพาะปลาย slip-on อย่างเดียวก็จะมีตัวปลาย slip-on อย่างเดียวขายเหมือนกันนะครับแต่ปลาย slip-on อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับแต่ละคนที่ชอบเนาะก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ใครชอบลั่นๆทักหาผมได้เลย Lowell ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนชุด full นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นชุด full แบบนี้นะครับจะเป็นคอตรงก็ได้หรือคอกระดกขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับสามารถสั่งของ Lowell ทำได้หมดนะครับแล้วก็ปลาย slip-on อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับจะเสียงจะ soft กว่าลงมากกว่านี้อีกเนี่ยอีกนิดนึงนะครับครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะใครสนใจก็ทักมาทางเพจ Moto Custom แล้วก็ ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู ได้หมดนะครับเข้ามาสอบถามได้หรือ โทรหาผมได้เลยโดยตรงนะครับปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องเงินนะครับไงฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับครับผม